ครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ไปไหน เราก็จะมาตรวจเช็ค เก้าอี้นะครับ อยู่ ที่ออฟฟิศนะครับ วันนี้ก็มาดู ไอเรส รุ่น A33 นะครับ หน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ จะตรงรุ่นกับยี่ห้อหนึ่งก็คือมาโกโตะ มาโกโตะนี้จะใส่เป็นโค้ดรุ่น A60 รุ่นนี้ชุดนวดนี่จะค่อนข้างจะบึกบึนนะครับทนทาน ชุดนวดจะใหญ่ รุ่นนี้จะค่อนข้างจะ full option หน่อยนะครับ จะมีชุดสวิงนะครับ ที่เบาะนั่งเนี่ยมอเตอร์จะ เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เป็นสวิงเหมือนไกวเปเวลานั่ง แล้วฝ่าเท้าก็จะมี rolling นะครับ เป็นมอเตอร์นวด ไซส์ฝรั่งนั่งสบายครับรุ่นนี้